สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนดูหนังเรื่อง The Tale of Princess Kaguya กันนะคะ หนังว่าด้วยเรื่องราวของสองสามีภรรยาคนตัดไผ่ ชาวบ้านธรรมดาผู้มีฐานะยากจนที่อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่งกลางหุบเขา โดยที่พวกเขาทั้งคู่มักจะออกไปหากินประทังชีวิตด้วยการหาหน่อไม้และตัดต้นไผ่ที่อยู่ในหุบเขา ซึ่งถึงแม้ว่าพวกเขาสองคนจะอยู่กินด้วยกันมาเป็นเวลานาน แต่พวกเขาก็ยังไม่มีลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจ จนอายุของพวกเขาล่วงเลยเข้าสู่วัยชราเข้าไปทุกทีกระทั่งในวันหนึ่งขณะที่ชายคนตัดไผ่เขาได้ออกมาขุดหาหน่อไม้เหมือนอย่างเช่นเคยอยู่นั้น เขาก็ต้องประหลาดใจเมื่อจู่ๆเขาได้ไปพบเข้ากับไม้ไผ่ต้นหนึ่งมีแสงสว่างเปล่งประกายมาจากที่ไกลๆด้วยความอยากรู้อยากเห็นเขาจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆจนเขาได้พบกับหญิงสาวตัวน้อยผู้มีรูปร่างเล็กจิ๋วผิดกับมนุษย์ซึ่งเธออาศัยอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ปล้องนั้นเมื่อเขาได้เห็นดังนี้เขาก็รู้สึกดีใจและผูกพันกับเด็กสาวอย่างประหลาดพลางคิดว่าเด็กสาวนั้นเป็นของขวัญจากสวรรค์เบื้องบนที่ได้ประทานลูกมาให้แก่พวกเขาทั้งสองไม่รอช้าชายคนตัดไผ่ก็ได้เก็บเด็กสาวเพื่อพากลับไปเลี้ยงดูที่บ้านวันเวลาผ่านไปเด็กสาวกระบอกไม้ไผ่ก็ได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วราวกับเป็นพืชพันธุ์ที่กำลังแตกหน่อจนเธอได้รับสมญานามจากเหล่าเด็กๆในหมู่บ้านว่าเด็กหญิงหน่อไม้ซึ่งถึงแม้ว่าบ้านที่เธอเติบโตและอาศัยอยู่นั้นมันจะทั้งเล็กและเก่าทรุดโทรมแต่เธอก็มีความสุขในช่วงชีวิตที่เธอเติบโตขึ้นมาเธอมักจะออกไปวิ่งเล่นร้องรำทำเพลงกับพวกเด็กๆในหุบเขาโดยมีพี่ชายคนสนิทชื่อซูเตมารุที่มักจะคอยดูแลปกป้องรวมถึงสอนสิ่งต่างๆที่เธอไม่รู้จักให้อยู่เสมอเด็กสาวกระบอกไม้ไผ่และผองเพื่อนมักจะออกไปวิ่งเล่นใต้ต้นไม้ชื่นชมความงามของธรรมชาติและความงดงามของป่าเขาอยู่เป็นประจำท่ามกลางช่วงเวลาเหล่านั้นเธอช่างมีความสุขเปรียบเสมือนนกน้อยที่ได้โบยบินอย่างอิสระและนับตั้งแต่วันที่ชายคนตัดไผ่เก็บเด็กสาวกระบอกไม้ไผ่มาเลี้ยงเขาก็ได้พบกับเรื่องราวแสนอัศจรรย์ที่ว่าเมื่อใดที่ตนตัดกระบอกไม้ไผ่ก็จะพบก้อนทองก้อนเล็กๆอยู่ในกระบอกไม้ไผ่เป็นจำนวนมากเสมอทำให้ไม่นานนักสองสามีภรรยาก็มีฐานะร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆและตัวของเด็กสาวกระบอกไม้ไผ่เองก็เติบโตขึ้นเป็นเด็กสาวหน้าตาสะสวยงดงามนั่นจึงยิ่งทำให้สองสามีภรรยาคนตัดไผ่เชื่อว่าสวรรค์เบื้องบนได้บันดาลเจ้าหญิงมาให้พวกเขาทั้งสองชายคนตัดไผ่เริ่มเห็นการเติบโตและเปลี่ยนแปลงของเด็กสาวกระบอกไม้ไผ่ขึ้นทุกวันเขาจึงมีความคิดว่าลูกสาวของเขาสมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดให้สมกับที่สวรรค์ได้ประทานเธอลงมาให้เขาจึงตัดสินใจ นำทองที่ได้จากกระบอกไม้ไผ่ทั้งหมดนำไปสร้างคฤหาสน์ที่โอ่อ่าหรูหราและตั้งใจจะพาตัวเธอย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองเพื่อที่จะทำให้เธอได้ใช้ชีวิตสมกับเป็นเจ้าหญิงที่สูงศักดิ์เหมือนดังที่สวรรค์ได้ลิขิตเอาไว้เด็กสาวกระบอกไม้ไผ่ต้องย้ายไปอยู่ในเมืองกับพ่อแม่อย่างกระทันหันโดยที่เธอไม่ทันได้บอกลาเพื่อนๆและไม่ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับสุเตมารุพี่ชายคนสำคัญว่าในวันพรุ่งนี้พวกเขาจะมาเล่นและกินข้าวพร้อมหน้ากันอีกครั้งซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอได้พบเจอกับความเสียใจและผิดหวังเป็นครั้งแรกแต่เด็กสาวกระบอกไม้ไผ่ก็เหมือนเช่นเดียวกับเด็กสาวทั่วๆไปเธอรู้สึกตื่นเต้นยินดีกับคฤหาสน์หลังใหญ่โตที่ตกแต่งอย่างสวยงามวันแรกของการใช้ชีวิตอย่างเจ้าหญิงนั้นช่างรื่นรมเธอได้อยู่อาศัยในคฤหาสน์กว้างขวางใหญ่โตมีเสื้อผ้าอาภรณ์ชั้นดีสีสันสดใสสวมใส่พร้อมไปกับพี่เลี้ยงและคนรับใช้นับสิบเมื่อคิดถึงชีวิตความเป็นอยู่ในกระท่อมหลังเล็กที่ภูเขาและเสื้อผ้าเก่าขาดวิ่นชีวิตในคฤหาสน์แห่งนี้นั้นมีความสุขกว่าเป็นไหนๆแต่ทว่าช่วงเวลาแห่งความสุขของเธอนั้นช่างแสนสั้นยิ่งนักเพราะการเป็นเจ้าหญิงมีสิ่งที่ต้องแลกมากกว่าที่คิดเพราะยิ่งนานวันเข้าเด็กสาวก็ค้นพบว่าเธอไม่สามารถทำอะไรได้ดังใจนึกแม้กระทั่งจะลงว่ายน้ำที่สระหน้าบ้านหรือการวิ่งเล่นไปมาในบ้านก็ยังคงทำไม่ได้สถานะของเธอตอนนี้ไม่ต่างจากนกน้อยที่ถูกขังอยู่ในกรงทองขนาดใหญ่วันเวลาผ่านไปเด็กสาวก็ยิ่งเติบโตขึ้นเป็นสาวสวยสะพรั่งพ่อของเธอจึงได้ว่าจ้างนางในชั้นสูงจากในวังเพื่อที่จะมาสอนการใช้ชีวิตในแบบหญิงสูงศักดิ์ให้กับเธอหญิงสาวต้องฝึกเรียนวิชาสำหรับการเป็นหญิงสูงศักดิ์สารพัดไม่ว่าจะเป็นการเรียนกิริยามารยาทการเขียนพู่กันหรือการเล่นดนตรีเพื่อที่จะทำให้เธอกลายเป็นเจ้าหญิงที่เพียบพร้อมและแม้ว่าหญิงสาวจะไม่ได้ชอบใจกับการเรียนสิ่งเหล่านี้เท่าไหร่นักแต่เธอก็ทำมันออกมาได้อย่างไร้ที่ติและสร้างความภาคภูมิใจให้กับพ่อของเธอเป็นอย่างมากแต่การที่จะได้เป็นหญิงสูงศักดิ์นั้นเธอไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะมีเหงื่อออกไม่สามารถหัวเราะสุดเสียงร้องไห้โมโหหรือโวยวายหญิงสาวได้แต่คิดว่าหากไม่สามารถแสดงอารมณ์อย่างที่ตนรู้สึกเธอก็เหมือนไม่ได้ใช้ชีวิตดังเช่นมนุษย์ปกติทั่วไปความร่าเริงของหญิงสาวที่เคยมีอยู่เต็มหัวใจเริ่มลดน้อยลงไปทุกทีมีเพียงกระท่อมและสวนหลังคฤหาสน์ที่แม่ของเธอสร้างเอาไว้เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนครั้งที่ยังอาศัยอยู่ในกระท่อมที่หุบเขาที่ทำให้เธอรู้สึกเป็นตัวของตัวเองได้อีกครั้งหญิงสาวเริ่มปลูกผักที่เธอชอบที่สวนเล็กๆหลังกระท่อมจำลองและมักจะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจในวันที่เธอเหนื่อยล้าจากความคาดหวังต่างๆของการเป็นเจ้าหญิง กระทั่งอยู่มาวันหนึ่งแม่ของหญิงสาวก็ได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเธอ นั่นก็คือการเป็นประจำเดือน มันเป็นเครื่องหมายของการก้าวเข้าสู่ความเป็นหญิงสาวโตเต็มวัย แม่ของหญิงสาวจึงได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับพ่อ สร้างความปิติยินดีให้กับพ่อเป็นอย่างมาก และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการเติบโตครั้งสำคัญของเธอในครั้งนี้ พ่อของหญิงสาวเขาจึงได้เชิญอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงมาตั้งชื่อใหม่ให้กับลูกสาวของเขา โดยหญิงสาวได้ชื่อใหม่ว่าเจ้าหญิงคางูยะ ซึ่งนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คางูยะก็กลายเป็นชื่อที่ทุกๆคนรับรู้ ในฐานะตัวตนใหม่ของหญิงสาวผู้งดงามราวกับเจ้าหญิงสูงศักดิ์ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีตั้งชื่อของคางูยะ พ่อของเธอก็ได้จัดพิธีฉลองการตั้งชื่ออันยิ่งใหญ่ให้กับคางูยะ คางูยะเมื่อรู้ดังนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก และต้องการที่จะเชิญสหายและพี่ชายคนสำคัญจากบ้านเก่าในหุบเขาให้มาร่วมงานด้วยความคิดถึง แต่พ่อของเธอกลับปฏิเสธและมองว่าเพื่อนๆของคางูยะในตอนนี้ไม่สามารถเทียบชั้นกับเธอได้ และอยู่คนละระดับกันกับพวกเขา พ่อของคางูยะจึงได้เลือกที่จะเชิญแต่แขกระดับขุนนาง และคนชนชั้นสูงมาร่วมงานอย่างมากมายแทน เมื่องานได้ดำเนินมาจนถึงระยะเวลาหนึ่ง แขกเหรื่อที่มาร่วมงานก็เริ่มอยากที่จะยลโฉมความงดงามอันเป็นที่ร่ำลือของคางูยะ แต่พ่อของเธอก็ได้บอกปัดไปด้วยเหตุผลที่ว่ามันผิดธรรมเนียมโบราณ แต่แขกชนชั้นสูงเหล่านั้นกลับพูดจาดูถูกคางูยะว่าธรรมเนียมมีไว้สำหรับเจ้าหญิงที่สูงศักดิ์แต่คางูยะเธอไม่ได้เกิดมาเป็นเจ้าหญิงจริงๆ และยังต่อว่าเธอด้วยถ้อยคำที่รุนแรงต่างๆนานา ว่าเธออาจจะหน้าตาขี้เหร่จนต้องปกปิดไว้หลังม่านก็เป็นได้ เมื่อคางูยะได้ฟังคำดูถูกเหล่านั้น เธอก็รู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมาก ความเสียใจและความโกรธเกรี้ยวที่พลุ่งพล่านอยู่ในตัวเธอนั้น มันทำให้เธอหนีออกจากคฤหาสน์แห่งนั้น และมุ่งหน้าไปยังกระท่อมหลังเก่าบนภูเขา เพื่อที่เธอจะได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดจากถ้อยคำดูถูก และปลดปล่อยตัวตนของตัวเองให้เป็นอิสระสักที แต่เมื่อคางูยะมาถึง เธอกลับพบว่าป่าในหุบเขาที่เธอเคยอยู่ ไม่ได้อุดมสมบูรณ์เหมือนอย่างเช่นเคย ต้นไม้ถูกตัดจนโล่งเตียน สภาพป่าดูแห้งแล้ง และยังไม่มีทั้งซูเตมารุ และเหล่าสหายเก่ารออยู่ที่นี่อีกต่อไป ในระหว่างทาง คางูยะบังเอิญเจอชายเก็บฟืน เธอจึงได้ไถ่ถามความเป็นมา ก่อนที่จะรู้ว่าชาวบ้านที่เธอเคยอยู่ในหมู่บ้าน ได้อพยพเดินทางไปที่อื่น และพวกเขาจะไม่กลับมาที่นี่อีก จนกว่าจะครบ 10 ปี เพื่อรอให้ธรรมชาติจะกลับมาฟื้นตัวขึ้นอย่างอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง เมื่อคางูยะได้ยินดังนั้น เธอจึงได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาท่ามกลางคฤหาสน์อันหรูหราที่เดิม และพบว่าการได้กลับไปยังบ้านกระท่อมหลังเก่าของเธอนั้น เป็นเพียงความฝันอันสวยงาม ที่เธอได้แต่วาดหวังเอาไว้ แต่ไม่มีวันเป็นจริงได้เท่านั้น นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คางูยะก็ก้มหน้ายอมรับชะตากรรมของเธอ เธอเติบโตขึ้นพร้อมกับการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่เธอหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นก็คือการที่เธอต้องตั้งใจเรียนการเป็นกุลสตรีที่ดี และประพฤติตัวให้เหมาะสมกับการเป็นเจ้าหญิงที่สูงศักดิ์ อีกทั้งยังต้องทำทุกสิ่งที่เธอต่อต้านในตอนแรก ด้วยภาระหน้าที่ของหญิงสาว และลูกสาวคนหนึ่งที่จะทำให้พ่อและครอบครัวได้ภาคภูมิใจ นับตั้งแต่นั้นมาคางูยะก็มีบุคลิกที่เงียบขรึมกว่าเดิม และเก็บงำความทุกข์เอาไว้ข้างในใจลึกๆ และยิ่งนานวันเข้าคางูยะก็ได้เติบโตเป็นหญิงสาวสวยงามสะพรั่ง อันเพียบพร้อมไปด้วยกิริยามารยาทที่งดงาม สมกับเป็นหญิงสาวผู้สูงศักดิ์ชื่อเสียงในด้านความงดงามของเธอได้ร่ำลือขจรกระจายไปไกล จนทำให้เหล่าชายชาตรีต่างแห่แหนกันมาอย่างคับคั่ง จนล้นหน้าคฤหาสน์เธอยนโฉมความงามของเจ้าหญิงคางูยะกันทั้งสิ้น รวมไปถึงเหล่าชายชาตรีผู้มาจากตระกูลสูงศักดิ์มากหน้าหลายตา อันประกอบไปด้วยเจ้าชายและเหล่าเสนาบดีที่เดินทางมายนโฉมคางูยะ แล้วหวังที่จะได้แต่งงานกับเธอ แต่คางูยะไม่ปรารถนาที่จะแต่งงานกับชายผู้ใดด้วย เพราะเธอยังไม่เคยแม้แต่ที่จะได้เห็นหน้า หรือทำความรู้จักกับชายเหล่านั้นมาก่อนเลย แต่ด้วยภาระหน้าที่ของการเป็นลูกสาวที่ดีนั้น จึงทำให้คางูยะยอมที่จะออกไปพบหน้ากับเจ้าชาย และเสนาบดีเหล่านั้นอย่างจำยอม เหล่าชายจากตระกูลสูงศักดิ์ทั้งหลาย พยายามที่จะเอาชนะใจเจ้าหญิงคางูยะโดยการเปรียบเปรยความงามของเจ้าหญิงคางูยะกับสมบัติล้ำค่าหายากในตำนาน คางูยะรู้ดีว่าเหล่าชายสูงศักดิ์เหล่านี้นำเธอไปเปรียบกับสมบัติที่ไม่มีอยู่จริง และยังมองเห็นคุณค่าของเธอเป็นเพียงสมบัติชิ้นหนึ่งเท่านั้น ทั้งๆที่เธอเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีเลือดเนื้อและจิตใจไม่ได้เป็นสมบัติของใครทั้งสิ้น เธอจึงยื่นข้อเสนอว่าให้ชายเหล่านั้นไปนำสมบัติที่พวกเขาพูดถึงนำมาวางแทบเท้าของเธอให้ได้ และหากใครที่สามารถนำสมบัติที่พูดถึงมาได้ เธอก็จะยอมแต่งงานกับชายผู้นั้นแต่โดยดี หลังจากนั้น3 ปี เธอก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายต่อไป วันเวลาของเธอหมดไปกับการปลูกผักทอผ้า และคลุกตัวอยู่ณกระท่อมที่สร้างขึ้นกับแม่ของเธออย่างเป็นสุข แต่แล้วจู่ๆเจ้าชายและเสนาบดีทั้ง5ก็ทยอยกลับมาพร้อมกับนำสมบัติล้ำค่ามาให้ เจ้าชายบางคนได้นำสมบัติล้ำค่าปลอมที่สั่งทำขึ้นมาให้ แต่คางูยะก็รู้เท่าทันเล่ห์กลของเจ้าชาย จนพวกเขาต้องยอมพ่ายแพ้ไปในที่สุด ในขณะที่บางคนออกไปตามหาสมบัติให้คางูยะจนถึงกับเสียสติ และบางคนก็ต้องจบชีวิตลงอย่างน่าสะเทือนใจ แต่ในบรรดาคนทั้งหมดกลับมีเจ้าชายองค์หนึ่งที่ไม่ได้นำสมบัติล้ำค่าติดตัวมาด้วย แต่เขานั้นกลับมาพร้อมกับดอกไม้ป่าแสนสวยงาม และบอกกับคางูยะว่าเธอเองก็เป็นเหมือนดังดอกไม้ป่าดอกนี้ที่ต้องการความทุ่มเท และความรักอย่างแท้จริง และยังกล่าวอีกว่าจะพาเธอไปใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติ อันเป็นสถานที่ซึ่งเธอจะสามารถหัวเราะและใช้ชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขได้ตราบนานเท่านาน แต่แล้วคังุยะก็ได้พบกับความจริงที่ว่าเจ้าชายหวังเพียงแต่ที่จะได้เด็ดดอกไม้ป่าอันแสนสวยงาม เพื่อมาดอมดมเพียงชั่วครู่ และจะทิ้งขว้างไปอย่างไม่ใยดีเหมือนกับสตรีนางอื่นที่เคยเป็น คังุยะได้แต่เสียใจและโศกเศร้ากับเปลือกนอกอันสวยงามที่ปกปิดตัวตนของเธอเอาไว้ และได้แต่หวังว่าจะมีสักวันหนึ่งว่าเธอจะได้ปลดเปลื้องมันออกและโบยบินหนีไปได้อย่างอิสระข่าวคราวเรื่องรูปโฉมอันงดงามของคังุยะล่วงรู้ไปถึงหูขององค์จักรพรรดิ องค์จักรพรรดิจึงรู้สึกสนใจในตัวของคังุยะเป็นอย่างมาก และประสงค์ที่จะให้เธอมาเป็นสนม ฝ่ายคังุยะเมื่อรู้ดังนั้นก็ได้ปฏิเสธในทันที พระองค์จึงเสด็จมาหาเธอถึงที่บ้าน และได้ทำการล่วงเกินเธอ โดยการสวมกอดจากด้านหลัง ทั้งที่เธอไม่ได้ยินยอม คังุยะไม่พอใจเป็นอย่างมาก เธอจึงหายตัวไปต่อหน้าเพื่อหนีให้พ้นจากองค์จักรพรรดิ เมื่อองค์จักรพรรดิได้เห็นพลังของคังุยะปรากฏแก่สายตาดังนี้แล้ว พระองค์ก็ยอมแพ้และยอมถอนตัวกลับไปยังราชวังดังเดิม นับแต่นั้นเป็นต้นมา คังุยะเองก็เอาแต่เหม่อมองไปที่พระจันทร์ด้วยความรู้สึกที่หม่นเศร้าหดหู่ ไม่มีความสุขเหมือนอย่างเช่นเคย เธอไม่ได้ทอผ้าและปลูกผักที่สวนกับแม่เหมือนเดิม พ่อแม่ของเธอจึงรู้สึกกังวลและเป็นห่วงคังุยะอย่างมาก จนได้เอ่ยถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น คังุยะกล่าวตอบพร้อมกับร่ำไห้จวนจะขาดใจว่าเธอไม่อยากกลับไปที่ดวงจันทร์ ในตอนนี้คังุยะรู้แล้วว่าบ้านเกิดและตัวตนที่แท้จริงของเธอนั้นอยู่บนดวงจันทร์ และผู้คนบนนั้นก็จะส่งคนมารับเธอกลับไปในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง เธอจำเรื่องราวทุกอย่างทั้งหมดได้ ในตอนที่องค์จักรพรรดิได้ล่วงเกินเธอ ด้วยการกอดโดยไม่เต็มใจ จนทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัว และเผลอวิงวอนต่อพระจันทร์ขอให้ตัวเธอนั้นได้หายออกไปจากตรงนั้น แต่ทว่าใจจริงของเธอไม่ได้อยากกลับขึ้นไปอยู่ที่ดวงจันทร์ และปรารถนาจะใช้ชีวิตเป็นเด็กสาวธรรมดาบนโลกเหมือนเดิม ผู้เป็นพ่อเมื่อรู้เรื่องทั้งหมดก็โศกเศร้าเสียใจอย่างหนัก แต่ด้วยความรักที่มีต่อคังุยะ เขาจึงพยายามอย่างถึงที่สุดเพื่อไม่ให้คังุยะจากไป แม้จะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเหนือการควบคุมของมนุษย์ธรรมดาอย่างเขา เขาได้ทำการเกณฑ์ไพร่พลจำนวนมาก เพื่อล้อมรอบคฤหาสน์และปกป้องเจ้าหญิงคังุยะให้จงได้ แต่ลึกๆในใจของคังุยะเองรู้ดีว่าไม่อาจฝืนชะตาลิขิตได้ เธอจึงทำตามความต้องการของตนเองเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยการหวนคืนกลับสู่กระท่อมหลังเล็กกลางหุบเขาดังเดิม ณ ที่แห่งนั้นคังุยะได้พบกับสุเตมารุและเหล่าชาวบ้านที่กำลังอพยพกลับมาตามคำทำนาย เขาดีใจเป็นอย่างมากที่ได้พบกับเด็กสาวกระบอกไม้ไผ่อีกครั้งหนึ่ง และสัญญากับเธอว่าเขาจะไม่ทิ้งเธอไปไหนอีก และจะพาเธอหนีไปยังที่ไกลแสนไกลด้วยกัน แต่แล้วความสุขก็อยู่กับคนทั้งคู่ได้เพียงไม่นาน เมื่อโลกแห่งความเป็นจริง เรียกร้องให้สุเตมารุกลับมาอยู่กับปัจจุบันพร้อมกับลูกและเมียของเขาที่เดินทางมาด้วยกัน ทั้งตัวเขาและคังุยะเองไม่อาจฝืนโชคชะตาและหลีกหนีจากความเป็นจริงที่เกิดขึ้นได้ ในที่สุดวันพระจันทร์เต็มดวงก็มาถึงไพร่พลที่ล้อมรอบคฤหาสน์ต่างก็พร้อมรบและปกป้องเจ้าหญิงคางูยะอย่างเต็มที่ทันใดนั้นเองแสงสว่างวาบก็ได้ทอประกายลงมาจากดวงจันทร์พร้อมกับขบวนคาราวานเทพเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์ที่พร้อมมารับตัวเจ้าหญิงคางูยะกลับคืนสู่บ้านเกิดอีกครั้งแน่นอนว่ามนุษย์ทั้งหลายไม่อาจที่จะต้านทานเหล่าเทพเจ้าจากดวงจันทร์ได้พวกเขาได้แต่ยอมจำนนและมองดูเจ้าหญิงคางูยะล่องลอยกลับคืนสู่ดวงจันทร์ก่อนที่จะกลับขึ้นไปคางูยะได้กล่าวอำลากับพ่อและแม่เป็นครั้งสุดท้ายถึงแม้ว่าการเป็นมนุษย์ของเธอจะเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจและเจ็บปวดแต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกถึงชีวิตความรักและความสวยงามของโลกใบนี้ในท้ายที่สุดท่านเทพก็ได้สวมผ้าคลุมวิเศษลงบนตัวของคางูยะทำให้เธอลืมเรื่องราวและความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกไปจนหมดสิ้นเธอได้กลับไปยังดวงจันทร์อีกครั้งพร้อมกับพ่อและแม่ที่รู้ตัวเมื่อสายเกินไปว่าเขาไม่อาจที่จะไขว่คว้าหรือร้องขอตัวคางูยะจากเบื้องบนได้อีกเป็นครั้งที่สองอีกแล้วและเรื่องราวของ The Tale of Princess Kaguya ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ